จริงๆก็รัฐบาลเพื่อไทยก็นายกสองคนแล้วก็ตามไปดูข้อสั่งการช่วงเวลามกรานี้ของนายกเศรษฐาต้องถามนายกรัฐมนตรีครับว่าคนก่อนนะก่อนก่อนที่จะเป็นนายกคนนี้เนี่ยก็เป็นนายกเศรษฐาและไอ้ข้อสั่งการของคุณที่ทำไว้ตอนนี้มันเป็นฝุ่นไปหมดแล้ว <laughs> ผมก็นั่งดูว่าอ๋อให้อวติดตามให้คนนู้นทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ผลงานมันอยู่ที่ไหน คือถ้าเกิดคุณจะมีข้อสั่งการผมไม่ว่าแต่ถามว่า ไอ้ผลงานที่มันต่อเนื่องกับข้อสั่งการเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาตอนนั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนอันนี้คงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดูว่าพูดแล้วทำหรือเปล่าเท่าที่เห็นเร็วๆเห็นนายกบอกว่าจะให้เป็นวาระอาเซียนก็ต้องเรียนนายกอย่างนี้ว่าอาเซียน Agreement ในเรื่องเกี่ยวกับ Transboundary Pollution เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สองพันสอง พรบอากาศสะอาดนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรในการที่จะพิจารณาทั้งที่มันเป็นควรที่จะเป็นวาระเร่งด่วนคราวนี้ถ้าสองอันนี้มันไปด้วยกันได้เนี่ยก็น่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยโดยเร็วพรบอากาศสะอาดเสร็จเนี่ยผมก็คิดว่าต้องมีพรรคการเมืองเนี่ยเสนอพรบ ฝุ่นข้ามชาติที่ให้